มีน้องถามว่าแล้วโปรตีนที่พี่พูดถึงคืออะไรนะคะ นี่ของ SBM นะคะ คือต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมเลย เพราะว่าเรามีความ เชื่อใจกับคนที่ทำสินค้าอยู่แล้วนะคะ ว่าสินค้าของเขามันเด็ด คือเราอ่าน สารสกัดตามที่เขาเขียนเลย แล้วก็ ข้อมูลเขาเวลาเขาเล่าให้ฟัง ขั้นตอนการทำสินค้าที่มาที่ไปนู่นนี่นั่นสตอรี่ของเขา คือเราแบบโอเคเราจบแล้ว เป็นสินค้าที่เราไม่ต้องทำการบ้านเยอะ พี่จะทาก่อนนอน คือเราทาแบบจัดเต็มเลยนะ แล้วเราก็นวด เรานวดอย่างเงี้ยค่ะ เรานวดจนมันซึมหมดเลยอะแต่วันนี้มันบีบแล้วเราบีบเยอะไปหน่อย คือปกติเราไม่ได้นวดนานขนาดนี้เราแต่เมื่อกี้เราใช้เยอะ ใช้เยอะแล้วก็ต้องนวดให้คุ้มค่ะ เพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพอย่างดี ตัวนี้มันก็จะขจัดต้นตอของเรื่องของการแบบ เกี่ยวกับเรื่องเม็ดสีด้วยนะ เท่าที่เราแบบจำได้คร่าวๆนะคะ แต่เรา ก็ไม่ได้ซีกับเรื่องนั้นอะเราซีในเรื่องของการที่แบบ ทำให้แบบใบหน้าเราอะมันดู ตึงกระชับขึ้นนะคะ และกลิ่นมันนะหอมมากทุกคน มันหอมมันอ่อนอะมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบ ผลไม้นะคะ ชนิดหนึ่ง คือกลิ่นเขาดี กลิ่นเขาแพง แพงทุกอย่าง อันนี้ดูแพงทุกอย่าง แต่ว่าราคา จับต้องได้ค่ะ นวดแล้วมันมือมากนะคะ คือหน้ามันแบบชุ่มชื่นดีอะ แล้วเนี่ยคือพอนวดไปอย่างเงี้ย คือมันให้ความรู้สึกว่ามันซึมแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้แห้งหน้ามันไม่ได้แห้ง มันยังสามารถแบบนวดได้เพลินๆอะถ้าคนที่แบบ อยากจะนวดอะ คือบางตัวคือเหมือนว่าถ้ามันซึมแล้วอะหน้าเรามันก็จะแห้งไปเลยถูกปะพอแห้งไปเลยอะมันก็ต้องเหมือนว่า ถ้าอยากนวดต่อคุณก็ต้องหยด เพิ่ม นี่นะคะเซตของเขาก็จะมีตัว ครีม บำรุงอีกตัวหนึ่งตัวนี้ ปุกใหญ่ นี่พี่ซื้อเป็นแบบโปรมานะคะเซตเขา1,080 บาท จัดเต็มค่ะ เพราะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ย จริงๆผิวหน้าเราอ่ะมันดีอยู่แล้วทุกคนเห็นว่าผิวหน้าเราอ่ะมันดีอยู่แล้วแต่เรามีความรู้สึกของเราเพราะเราเห็นตัวเราเองทุกวัน เรามีความรู้สึกว่า มันดีขึ้นอีกเว้ย เราก็ รอช้าอยู่ใหญ่อะ โบกเข้าไปสิ ปีนี้ก็อย่าว่ากันถ้าสวยมาก แล้วเราใช้แต่กลางคืนนะตอนเช้าเราไม่ใช้เพราะว่า เราก็ขี้เกียจหลายขั้นตอนไงคือถ้า ทั้งเช้าและเย็นใช่ไหม แต่เราแค่นี้แหละเพราะว่า เราเอามาเสริม เนี่ยเลิศ เลิศมากค่ะ เลิศที่สุด เห็นไหม วันนี้รู้สึกจะมือหนักไปหน่อยค่ะรู้สึกว่าจะลงเยอะ เนี่ยหน้าแบบนุ่มสบาย ถ้าคนมาถามเยอะพี่ก็จะไปเปิดบิลนั่นแหละ แต่ถ้าถามแล้วแบบยังไม่ได้โควต้าเราก็ยังไม่เปิดไงเข้าใจปะ เปิดมาแล้วก็ เราไม่ได้มีเวลาแบบโฟกัส เนี่ยอีสวยไหม ผิวเราเนี่ยเห็นไหมแล้วเราถ่ายรูปไว้ตลอดเลยทุกคนดูได้เลยว่าตั้งแต่เรารับสินค้าตัวนี้มา เราใช้ตัวนี้ร่วมด้วยใช่ไหมคะใช้แค่ก่อนนอนนะแล้วดูผิวหน้าเราที่มันแบบ มันดีได้อีก ทุกคนอย่ายอมแพ้นะ แล้ววันนี้น้องเราก็ทักเลยว่าแบบเฮ้ยใต้ตาเจ๊แบบเหมือนดูดีขึ้นน่ะคือก่อนหน้าเนี้ยคือ มันมีริ้วรอยซึ่งมันมีปกติอยู่แล้วถ้าช่วงไหนที่เราแบบนอนดึกพักผ่อนน้อยคือใต้ตาเรามาละ มันจะแบบ แก่ง่ายอยู่แล้วค่ะ แต่พอถ้าเราแบบพักผ่อนดีบำรุงดีบำรุงถึง คอลลาเจนถึงจบเรารู้ตัวนะคะ โอเคจ้ะ